สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของพระสิริธรรมราชมุนีนะครับ หรือหลวงพ่อสอนนะครับ กับเหรียญเจริญพรแปดสามครับ วัดมะนาวหวาน โอ้โหชื่อวัดทำไมสุดยอดไหมครับเนี่ย โอ้โหเหรียญรุ่นนี้นี่ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ เป็นรูปเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ จีวร โอ้โหห่มคลุมใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห หมายเลขหนึ่งหนึ่งเหรียญนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนะครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อนวะหน้ากากเงินด้วยนะ ด้านหลังก็จะสร้างมาปีสองห้าห้าเก้านี่ครับ นี่ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะวัดมะนาวหวานนะครับนี่ที่ระลึกนี่แปดสิบสามปีนะครับ หลวงพ่อสอนนะครับ โอ้โห สวยนะครับเหรียญข้างหน้านี่โคตรคมเลยครับ รุ่นนี้ใครชอบก็เช่าหาเอาดูครับในตาหลวงพ่อนี่เป็นแบบ เม็ดเม็ดชัดเจนเลยนะสวยคมชัดลึกมาก โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยที่น่าสะสมบูชาเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ